สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยกันถือว่าเข้มข้นครับทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติวันนี้คุยความคืบหน้าของราชบุรีกันหน่อยนะครับหลังจากที่เกมแรกเปิดบ้านเสมอกับพลังการ1-1และผมก็บอกไปแล้วว่ามีโอกาสสูงเลยแหละครับที่พวกเขาจะเปลี่ยนแปลงโควต้าต่างชาติเพิ่มอีก1คนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ยกเลิกสัญญากับโรแมงอาบรองก่อนจะไปคว้าเนเกบ้ามาแทนซึ่งอาบรองก็ได้ comeback กลับมาไทยเป็นสมาชิกใหม่กับ PT ประจวบส่วนรายล่าสุดมีแล้วนะครับนั่นก็คือออตมานดาดูนตามที่ผมคาดการไว้เป๊ะเลยหลังจากโดนใบแดงในเกมแรกและเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ราชบุรีเนี่ยพลาดคว้า3คะแนนจากการมีตัวผู้เล่นน้อยกว่าและก็ตกเป็นฝ่ายตามหลังยังดีที่สามารถกลับเข้าสู่เกมตีเสมอได้ซึ่งตอนที่ผมทราบมาเนี่ยโจทย์มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของใบแดงอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดเอาในแง่ของฝีเท้าผลงานในสนามตั้งแต่อุ่นเครื่องจนถึงการแข่งขันจริงช่วงเวลาก่อนที่จะโดนใบแดงในแมตช์กับพลังการดาดูนก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากมายในมุมผมฉะนั้นราชบุรีอยู่กับนักฟุตบอลมาผมเชื่อว่าเขาเห็นอะไรมากกว่ายิ่งมาโดนใบแดงจากจังหวะเคสแบบนี้มีโอกาสโดนแบน2นัดอยู่แล้วเพราะว่าตามกติกาเนี่ยเป็นการเจตนาทำลายคู่ต่อสู้ทำให้โทษแบนจะเพิ่มจาก1เป็น2เกมฉะนั้นการไม่มีดาดูนในสนามในเกมที่2และเกมที่3ของไทยลีกผมว่าคุณฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนาชั่งน้ำหนักแล้วเปลี่ยนตัวใหม่เลยน่าจะดีกว่าเพราะผมได้ข้อมูลมาว่าถ้าเกิดให้เห็นภาพมากขึ้นคุณภาพฝีเท้าของดาดูนไม่ได้ดีกว่าเคมองเดแปลหัวหอกคนเก่าในซีซั่นที่แล้วที่ราชบุรีตัดสินใจยกเลิกสัญญาก่อนหน้านี้ซึ่งในมุมของนักฟุตบอลผมเชื่อว่าดาดูนก็ต้องเข้าใจเพราะโอกาสที่เขาควรจะมีในการปรับตัวกับทีมเขาก็ทำลายมันลงจากอารมณ์ชั่ววูบแล้วซีซั่นใหม่เนี่ยราชบุรีมี4ถ้วยมีเวที ACL 2 ซึ่งพวกเขาก็ตั้งความหวังว่าอยากจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ให้ได้หลังจากเคยลุยศึก AFC Champions League มาแล้วเลยน่าจับตาว่าจะไปคว้าใครใหม่และมีโอกาสไหมที่จะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเยอะกว่าฤดูกาลที่แล้วหลังจากซีซั่นก่อนเนี่ยก็เตะไปแล้ว1เกมราชามังกรก็เอาตาหน้ามาแทนที่ของเอ็นจีว่าที่เจ็บและก็ถอดยัสเซอร์บาลเด้ก็หลังอีก1คนแล้วเอากราเบลมูตอมโบมาใส่แทนจนทั้ง2คนเนี่ยกลายเป็นขุมกำลังหลักของทีมในซีซั่นนี้ต่อเอาเป็นว่าเหลืออีกประมาณ1สัปดาห์ตลาดจะปิดเนี่ยข่าวการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงผู้เล่นยังฝุ่นตลบกันได้อีกนครราชสีมาหรือว่าสวัสดิ์แคทที่เหลือว่างอีก1สล็อตหลังจากยกเลิกสัญญากับเอซันฮอยหลังจากฟอร์มไม่เข้าตาตอนนี้ไปลงล็อกกับปีกตัวใหม่นะครับนั่นก็คือบรันดาวปีกชาวบราซิลในวัย 29 ปีโดยเส้นทางของดาวเตะรายนี้ก็เริ่มต้นในบราซิลกับกาลิเซียนะครับตามด้วยอาราคาตูบาและก็ไปเล่นในยุโรปในลีกของบอสเนียกับเวเลสโมสตาตามด้วยควิซิลยาในลีกของคาซัคสถานต่อที่พรูเดนเต้ในบ้านเกิดแล้วก็สโมสรล่าสุดก่อนจะมาไทยก็คือเยดินสโตโวในมอนเตเนโกรซึ่งก่อนหน้านี้เขาว่างงานอยู่ครับหลังจากหมดสัญญาแม้ว่าจะเป็นแกนหลักของทีมจากผลงานลงสนามต่อเนื่องในซีซั่นก่อน 33 นัดยิง2ลูกแล้วก็4แอสซิสต์โอเคด้วยส่วนร่วมกับเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดมากนักกับตำแหน่งปีก ที่ต้องเล่นเกมรุกเป็นหลักแต่การลงสนามต่อเนื่องน่าจะเป็น choice ในการเปลี่ยนที่สวัสดิ์แคท happy หนึ่งเรื่องคือร่างกายไม่ต้องกังวลว่าจะร้างสนามไปนานแต่ก็ต้องเคี่ยวกันใหม่นะครับประมาณเกือบ2เดือนที่ห่างหายจากลีกอาชีพไปต่อให้ซ้อมดูแลตัวเองความเข้มข้นแล้วก็แรงปะทะในเกมการแข่งขันจริงก็เป็นสิ่งที่โค้ชระต้องวางแผนให้ดาวเตะรายนี้โชว์ฟอร์มสมราคากับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ส่วนสไตล์เนี่ยชัดเจนครับตามแบบฉบับบราซิลเลยมีความคล่องตัวสูงเป็นปีกที่ชอบลากตัดเข้าในไม่ได้ไปสู่เส้นแล้วเปิดบอลหลายครั้งมักจะสอดไปเป็นกองหน้าอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดทีมขึ้นเกมอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็การเล่นหน้าลายแทงบอลให้กับกองหน้าก็เป็นความสามารถที่เขาทำได้ดีถามว่าดีไหมเนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่าเอสันฮอยในเรื่องของความสดอายุอานามน้อยกว่าส่วนจะลงเล่นในเกมไหนได้เนี่ยผมว่าเร็วสุดน่าจะเป็นนัดที่3ซึ่งคิดว่าคงไม่น่าเล่นเป็นตัวจริงได้อยู่แล้วอย่างมากก็หยอดเป็นตัวสำรองแต่จะเป็นเคสที่โค้ชระเตรียมมาแก้ปัญหาตอนที่ไม่มีเดนนิสมูริโลที่เพจของสโมสรสวัสดิ์แคทก็ยืนยันนะครับว่าบาดเจ็บที่ข้อเท้าในแมตช์เสมอกับชลบุรี 0-0 ซึ่งตอนนี้ข้อเท้าบวมแล้วก็ผลการสแกน MRI เนี่ยไม่ได้พบอาการเจ็บหนักแต่ว่าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการพักและจะกลับมาซ้อมกับทีมได้โดยดาวยิงในวัย 33 เนี่ยได้รับการดูแลจากนักกายภาพอย่างใกล้ชิดเพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บให้หายกลับมาโดยเร็วที่สุดเอาจริงเนี่ยเจ้าตัวถือว่าฟิตมากนะครับน้ำหนักลงไปหลายโลกระหายอยากจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองและแมตช์กับฉลามชลเนี่ยผมว่าเขาเล่นดีมากตอบโจทย์วิธีการของโค้ชระได้แบบไม่น่าเชื่อเลยน่าสนใจว่าในสุดสัปดาห์นี้การที่ไม่มีเดนิสเนี่ยโค้ชอิสระจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการไหนแต่ข้อดีก็มีอยู่นะครับเพราะว่าจะได้3นักเตะที่ยืมตัวจากชลบุรี FC กลับมาลงสนามได้นำโดยสิทธิโชคภาโสที่อาจจะยืนค้ำตรงนี้แทนไปก่อนแล้วปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นไปต่อกันที่อุทัยธานีดีกว่านะครับตอนนี้ในแคมป์ก็ค่อนข้างเดือดพอสมควรเพราะว่าจากคำพูดของจีโน่เนี่ยผมถือว่าก็รุนแรงในระดับหนึ่งเพราะว่าการสบถหรือว่าการตำหนิแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่จีโน่เป็นนักเตะบางคนก็อาจจะคิดว่าไม่โอเคสักเท่าไหร่คือผมเข้าใจนะครับว่าหลายครั้งเท่าที่ผมฟังเนี่ยน้องโบนัสที่เป็นล่ามเนี่ยพยายามจะเลี่ยงคำให้มันดู soft แต่ท้ายที่สุดเนี่ยจีโน่พูดอังกฤษนักเตะส่วนใหญ่ในทีมเนี่ยก็เป็นต่างชาติเป็นพวกลูกครึ่งฉะนั้นในความไม่เข้าใจเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้และผมว่าเขาเข้าใจลึกซึ้งถึงขนาดตอนที่สบถศัพท์แสลงต่างๆว่าความหมายเนี่ยมันคืออะไรตอนนี้การเล่นในบ้านนัดแรกที่เกิดจะแพ้มันก็มีเครื่องหมายคำถามเหมือนกันนะครับว่าปัญหาของจีโน่ก็มีคือเวลาจีโน่โกรธเนี่ยเขาจะไม่สามารถควบคุมคำพูดได้แล้วก็แท็กติกที่จีโน่ต้องการติดตั้งนักบอลหลายคนก็ยังไม่เข้าใจซึ่งทุกคนเนี่ยพยายามทำตามอยู่แล้วเลยกลายเป็นว่าตอนนี้บททดสอบใหม่ของ2ผู้จัดการทีมทั้งริคาโดซานโตสและก็สุมัญญาปุริสายจะต้องเข้ามาช่วยในการดูแลสื่อสารครับทำยังไงให้ทีมมันเดินต่อไปได้ในฐานะอดีตนักฟุตบอลการปรับตัวการควบคุมบรรยากาศทั้งดีและไม่ดีให้ทุกฝ่ายสามารถเดินหน้าทำตามหน้าที่ของตัวเองเพราะจะบอกว่าถ้าเกิดสมมตินักเตะไม่พอใจโค้ชและต้องปลดโค้ชเนี่ยผมว่านี้มันก็ไม่แฟร์กับสโมสรเพราะคำว่าทีมเนี่ยมันต้องไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะถือหางโค้ชมากเกินไปก็ไม่ได้จะให้ท้ายนักบอลเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีเลยกลายเป็นว่าบรรยากาศใหม่ๆของจีโน่ที่อาจจะดูครุกรุ่นเนี่ยยังมีริคาโดแล้วก็สุบัญญาเป็นตัวซับแรงกระแทกให้เพราะเป้าหมายเนี่ยจะติด top five เกมในบ้านมันต้องแสดง character และความดุดันให้ออกมาน่ากลัวกว่านี้ สุดสัปดาห์นี้ผลงานของพวกเขาเลยเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าดูจริงๆจากนั้นไปต่อกันที่เรื่องของเมืองทองยูไนเต็ดหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ากลุ่มทุนของบริษัท Impact Exhibition Management จำกัดจะปรับโฉม Thunderdome Stadium ให้มีความจุหลัก 40,000 50,000 เพื่อใช้ในการจัดคอนเสิร์ตโดยเฉพาะแต่เนื้อหา message ของการสื่อสารเนี่ยมันไม่ชัดเจนก็เลยมีการตีความว่าอาจจะสร้างเป็นสนามฟุตบอลในพื้นที่เดิมของ Thunderdome เพื่อขยายฐานและก็รองรับการจัดคอนเสิร์ตซึ่ง 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่ของ Thunderdome Stadium นอกเหนือจากการจัดคอนเสิร์ตข้างๆเนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ขอเช่าอยู่มาตลอดแล้วก็มีการต่อสัญญากันมาเรื่อยๆเลยอาจจะมีความลังเลว่าสุดท้ายมันจะเป็นพื้นที่ของฟุตบอลพื้นที่ของกีฬามากกว่าการจัดคอนเสิร์ตหรือเปล่าคอนเสิร์ตเป็นผลพลอยได้ไหมแต่กีฬาก็ไปได้ด้วยตรงนี้ก็มีการคาดการณ์ต่างๆนานาเพราะว่ามันยังเหลือเวลาประมาณ 2-3 ปีข้างหน้าพอหมดสัญญาเช่าเนี่ย Thunderdome ก็จะเอาพื้นที่ตรงนี้กลับมาดูแลเองซึ่งล่าสุดคุณพอกาญจนภาสประธานเจ้าที่บริหารก็ยืนยันนะครับว่าช่วงเวลานี้กำลังอยู่ระหว่างการทำแผนอนาคตให้กับ Thunderdome และ Thunderdome Stadium ซึ่งถ้าเกิดใครไปดูบอลเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าสนามฟุตบอลก็คือ Thunderdome Stadium ข้างหน้าทางเข้าเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามของสนามบอลใกล้ๆกันเลยเนี่ยมันคือ Thunderdome ที่เอาไว้จัดคอนเสิร์ตหรือว่าจัดงานต่างๆเพื่อรองรับแฟนๆระดับพันคนตอนนี้เท่าที่ผมทราบมานะครับข่าวในพวกกลุ่มสื่อสังคมธุรกิจเนี่ยบอกว่ายืนยันเลยว่าเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะไม่มีสนามฟุตบอลแล้วแต่จะรื้อแล้วก็มาทำสิ่งที่ Impact ถนัดนั่นคือการจัดงานคอนเสิร์ตหรือว่า Entertainment แทนเพราะว่าเป้าหมายของ Thunderdome Stadium จะต้องรองรับการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆได้หรือเรียกง่ายๆว่ามันต้องกลายเป็น Outdoor Stadium แห่งใหม่ของประเทศไทยความจุ 45,000 คนเพื่อเติมเต็มช่องว่างให้กับ Impact ที่เดิมทีเนี่ยมีสถานที่ในการจัดคอนเสิร์ตหลากหลายขนาดอยู่แล้วก็คือ Thunderdome เนี่ยความจุมันคือ 5,000 คน Impact Arena ขยับไปใหญ่หน่อยก็คือ 12,000 คน Impact Challenger เนี่ยประมาณ 20,000 คน และก็อนาคตเนี่ยจะเป็นสเกลของ Impact Thunderdome Stadium ที่ 45,000 คนแบบนี้ก็ค่อนข้างน่าจะชัดเจนแล้วนะครับว่าเมืองทองต้องหาสนามใหม่แน่นอนเพราะจะว่ากันตามจริงเนี่ยต่อให้ทาง Impact เนี่ยได้สร้างสนามฟุตบอลใหม่ให้กับเมืองทองเช่าจริงๆราคาค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะขึ้นไม่เหมือนกับเมืองทองเนี่ยเช่าที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยต่ออีกทีหนึ่งแล้วก็มาสร้างสนามฟุตบอลเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้และผมว่าที่เมืองทองสร้างสนามฟุตบอลในสเกลที่สามารถรื้อถอนได้ง่ายๆอย่างน้อยวัสดุโครงเหล็กต่างๆเนี่ยมันก็สามารถนำไปขายทอดตลาดได้ซึ่งผมว่าต่างฝ่ายคงต่างรู้ดีว่าเดี๋ยววันนี้มันก็จะมาถึงเพราะจากบทสัมภาษณ์ในข่าวเชิงธุรกิจเนี่ยมันชัดเจนนะครับว่าการมาของ Thunderdome Stadium ที่จะสร้างใหม่เนี่ยมันจะทำให้ Impact เมืองทองธานีสามารถรองรับการจัดคอนเสิร์ตทุกขนาดได้หมดเลยตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นต้นๆหลัก 20,000 แล้วก็หลักครึ่งแสนเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดูนะครับคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยอุตสาหกรรมพวกนี้มันโตมากอย่างในไทยเนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตมากถึง 250 ถึง 300 งานต่อปี อันนี้คือจากข้อมูลที่ทางฝั่งของ Impact Exhibition ผ่านประสบการณ์พวกนี้มาตลอด และนี่ยังไม่รวมพวกงาน Exhibition งานแสดงสินค้าต่างๆ หรือแม้แต่การจัดการแข่งขันกีฬา คือเฉพาะคอนเสิร์ตเนี่ยมาใช้พื้นที่ของ Impact ก็ประมาณ 40 งานต่อปีแล้ว และมูลค่าของคอนเสิร์ตเนี่ยค่าเช่ามันค่อนข้างแพง ไม่ว่าจะคอนเสิร์ตไทยหรือว่าคอนเสิร์ตต่างชาติ ซึ่งคุณพอลในฐานะผู้บริหาร Impact ก็บอกว่าน่าจะเริ่มดำเนินการตามแผนเนี่ยในช่วงปี 2029 หลังจากสัญญา 30 ปีที่มีกับการกีฬาแห่งประเทศไทยจบลง แบบนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเจ้าของที่เขาจะไปใน way นี้เพื่อสู้กับสิงคโปร์หรือว่าฮ่องกงที่สามารถรองรับคอนเสิร์ตขนาดใหญ่กว่าบ้านเราได้ทั้งที่จริงตลาดคอนเสิร์ตในบ้านเราเนี่ยมันโตมาก ฉะนั้นก็ไม่แปลกอะไรนะครับที่เขาจะเอาที่คืนจากสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของช่วงระหว่างที่เขาให้เช่าเนี่ยเขาก็เห็นว่าเมืองทองเองเก็บรายได้จากการเปิดสนามฟุตบอลให้เช่าจัดคอนเสิร์ตไม่รู้กี่งานต่อกี่งาน ดังนั้นในมุมของเจ้าของพื้นที่ผมพูดภาษาบ้านๆเลยนะครับมันก็เหมือนกับสมมติว่าเราไปเช่าที่เปล่า แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราไปเปิดขายของสรุปขายดีขึ้นมา เราเปิดล็อกเป็นตลาดให้เช่า ตลาดนั้นบูมมาก ติดลมบนใครก็รู้จัก แต่สุดท้ายเจ้าของที่เขาไม่ต่อสัญญา เราก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าตัวตลาดมันยังคงอยู่ เพราะในมุมเจ้าของที่ดินมันเลี้ยงตัวเองได้แล้ว เพราะมีคนมาสร้างธุรกิจใหม่ให้ในพื้นที่ที่เราปล่อยเช่า ดังนั้นหลักการนี้ผมว่าก็ไม่มีใครผิด เพียงแต่น่าเสียดายในมุมของแฟนบอลและก็คนกีฬาอย่างผม ที่มีความผูกพันกับสนามแห่งนี้ ในยุคที่ไทยลีกบูมสุดขีด และถ้าเกิดมันเป็นจริง ก็จะกลายเป็นเพียงแค่ตำนาน ที่อยู่ในความทรงจำของแฟนบอลกิเลนผยอง กับรังเหย้าที่ชื่อว่าเป็นฐานที่ตั้งที่ทำให้พวกเราทั้งประเทศรู้จักเมืองทองยูไนเต็ดในฐานะแชมป์ไทยลีก 4 สมัย ฟังแล้วก็ใจหายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้สนามของเมืองทองการเดินทางมันง่ายขึ้นเยอะ ล่าสุดรถไฟฟ้าก็ตัดผ่านลงถึงปุ๊บดูบอลได้เลย กลายเป็นหนึ่งสนามที่มีความสะดวกสบายนะครับ มีห้าง มี shopping mall ให้คนได้เดินเล่นก่อนจะไปดูบอล ดังนั้นเลยน่าสนใจไม่น้อยนะครับว่าบ้านหลังใหม่ของเมืองทองเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหน เพราะว่าฐานที่ตั้งที่คนคุ้นเคย มันกลายเป็นทีมในถิ่นนนทบุรีไปแล้ว เรื่องนี้เลยน่าติดตามเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้พวกเราฟังอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้ครับอย่าลืมติดตามเชียร์บอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปถึงฝั่งฝันในการเข้าชิง แต่นัดชิงที่ 3 ที่เจอกับเวียดนามก็เป็นศึกหนักจริงๆ ที่ผมอยากเห็นฟูโตชิอิเคดะเนี่ยสั่งลูกทีมเปิดแลกมากขึ้นเพื่อวัดเลยนะครับว่ากระดูกของเราที่เป็นดาวรุ่ง เจอกับเวียดนามชุดที่ไปบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วเนี่ยมันห่างขนาดไหนซีเกมที่เราเป็นเจ้าภาพจะได้ประเมินถูกว่าเราต้องปรับหัวข้อเรื่องอะไรบ้าง เจอกันมาก่อนหน้านี้ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยผมว่าเราแพ้0-1ด้วยรูปเกม ถ้าเราสู้แบบถึงที่สุดนะไม่เน้นรับมากจนเกินไปแล้วมีเปิดแลกบ้างเนี่ยผมว่าเราสู้ได้ เจอเมียนมาที่เป็นนักเตะซีเนียร์เนี่ยเรายังครองบอลเป็นหลักเลยนะครับแต่เราไปพลาดแล้วก็ขาดประสบการณ์ของตัวเก๋าที่จะช่วยดึงเกมให้มันกลับมา ตรงนี้ก็ต้องเรียนรู้กันไป ขณะที่เวียดนามก็พลิกล็อกนะในมุมผมเพราะว่าแพ้ออสเตรเลียอยู่ 23 ซึ่งโอเคมันมีผู้เล่นชุดใหญ่บางคนที่ไม่ใช่ตัวหลักของออสซี่เนี่ยมาช่วยด้วยแต่เวียดนามก็ไม่ควรพลาดท่าถึงขนาดนั้นกับการเสียประตูแบบง่ายๆด้วยคลาสผู้เล่นที่ประสบการณ์เก๋าเกมเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วถึง 16 คนจาก 23 คนในรายชื่อ นั้นให้ผมได้ข่าวว่าอิเคดะเนี่ยปลุกใจนักบอลเลยนะครับ หลังจากแพ้เมียนมามาก็บอกเลยว่า รูปเกมไม่ได้เป็นรองไม่ต้องกลัวสิ่งที่ตัวเองทำคอนเซปต์มันได้แล้วมันมีข้อผิดพลาดที่ต้องแก้เรื่องพวกนี้เน้นย้ำเป็นพิเศษว่าอย่างน้อยหากชนะเวียดนามได้จะสร้างแรงจูงใจต่อไปในทัวร์นาเมนต์สำคัญคือซีเกมพอฟังแบบนี้ผมค่อยอุ่นใจและผมคิดว่าอยากเห็นเกมที่เรา pressing กล้าครองบอลเหมือนที่ทำในแมตช์กับทางเมียนมาตั้งแต่ในช่วงก่อนจะได้ประตูขึ้นนำและก็โดนตีเสมอตอนนั้นผมเห็นเนี่ยผมรู้เลยว่าถ้าจะเล่นด้วย speed บอลที่เร็วเด็กพวกนี้ทำได้แน่นอนเพียงแค่ต้องสั่งสมกระดูกหน่อยเพื่อลดข้อผิดพลาดส่วนตัวที่ขาดแน่ๆนะครับคือพลอยชมพูสมนึกตอนนี้พักยาวเลยจากการบาดเจ็บส่วนคนอื่นๆไม่เป็นอะไรมากนะครับมีอาการล้าบ้างและอิเคดะก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวจะให้โอกาสนักบอลที่ไม่ค่อยได้ลงสนามไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองเนี่ยต้องหมุนเวียนกันเล่นยอมรับว่า4เกมที่เล่นส่วนใหญ่อิเคดะจะยึดตัวจริงชุดเดิมมาตลอดและอยากให้ทุกคนเนี่ยสัมผัสประสบการณ์กับเวียดนามเพื่อเจอกันในซีเกมรอบลึกๆเนี่ยจะได้ไม่กลัวเอาเป็นว่าถึงแม้จะเป็นนัดชิงที่3แต่แฟนบอลเข้าชมเต็มสนามแน่เพราะว่าเป็นเกมที่เวียดนามลงแข่งขันในฐานะเจ้าภาพก็คนดูสถิติเนี่ยในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาของฟุตบอลหญิงรอบแบ่งกลุ่มเกมที่แล้วที่เราแพ้เขาเนี่ยตัวเลขมันสูงมากเกือบเต็มความจุของสนามแหลกใจสเตเดียมซึ่งผมเชื่อว่านัดนี้คงจะเป็นภาพเดิมเพราะแฟนๆอยากให้กำลังใจเวียดนามคว้าที่3ปลอบใจให้ได้เพราะพวกเขาเองเนี่ยก็ต้องเตรียมไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่มีตั๋วชิงแชมป์โลกที่บราซิลเป็นเดิมพันเหมือนกันโจทย์นี้สนุกนะครับเวียดนามอยากไปบอลโลกสมัยที่2ติดต่อกันเหมือนกับที่ไทยไปตอนปี 2015 และก็ 2019 ถ้าเราสกัดเขาได้แสดงว่าเด็กชุดนี้มีอนาคตและโค้ชอิเคดะก็จะได้ความมั่นคงและความมั่นใจจากบอร์ดบริหารมากขึ้นย้ำอีกครั้งนะครับเตะ 4:30 เสมอกันใน90 นาทีจะยิงจุดโทษทันทีนะครับนัดชิงที่3ไม่เหมือนนัดชิงชนะเลิศที่มีต่อเวลาพิเศษแล้วก็โดนจุดโทษถ่ายทอดสดดูไว้เลยนะครับฟรีทีวีททบ5ออนไลน์ก็มี AIS Play BG Sport TrueVisions Now เพจ FA Thailand Thai Women's Football และก็ YouTube ช้างศึกปิดท้ายครับ U23 ของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับแผนก็วุ่นพอสมควรแหละการจัดการนักฟุตบอลก่อนจะเก็บตัวชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเพราะว่าถ้าหากปล่อยตามเดิมเนี่ยจะมีเวลาซ้อมเพียงแค่2วันก่อนเกมแรกที่จะเจอกับมองโกเลียคือเราเตะมองโกเลียวันที่3กันยาถ้าเกิดเรียกตัว1กันยาตามกรอบฟีฟ่าเนี่ยเราซ้อมได้แค่2ครั้งแต่ว่าแผนที่เตรียมไว้ตอนแรกคิดว่าจะสะดุดสุดท้ายสรุปแล้วนะครับไม่สนอะไรทั้งสิ้นลุยตามแผนที่วางไว้คือจะประกาศรายชื่อน่าจะอีก 3-4 วันหลังจากนี้ซึ่งผู้เล่นชุดแรกเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีโอกาสลงเล่นกับทีมสักเท่าไหร่แต่โค้ชวังก็มองว่าจะเป็นพวกตัวสแปร์หรือว่ามีโอกาสได้เก็บตัวซ้อมเพื่อเป็นข้อมูลให้กับทีมสตาฟด้วยพอไปไล่ชื่อมาหลายสโมสรก็ยินยอมปล่อยมาได้บางส่วนเนี่ยอาจจะเก็บไว้ซ้อมแต่ก็ยืนยันว่าถ้าเกิดปล่อยได้จะปล่อยมาช่วยทีมชาติแน่นอนก็ตามแผนในชุดแรกนะครับ25 สิงหาคมหรือว่าสัปดาห์หน้าเลยจบไทยลีกนัดที่2เนี่ยเดี๋ยวรวมตัวนักบอลก่อนจากนั้นครับ28 แล้วก็29 สิงหาคมบางส่วนที่สโมสรจะปล่อยมาให้เพิ่มเนี่ยก็จะมาสมทบกับทีมและก็คนที่ต้องกลับไปช่วยสโมสรเป็นตัวสำรองเป็นตัวสแปร์ก็จะสลับตัวกันกลับไปต้นสังกัดโอเคผู้เล่นมันไม่ครบหรอกครับที่จะลงรายละเอียดแท็กติก แต่น้อยมันได้ซ้อมกำลังดูทักษะแล้วก็เบสิกตราที่พวกตัวหลักเนี่ยเดี๋ยวจะมาสมทบคือ1กันยายนตามโปรแกรมของฟีฟ่าเลยดังนั้นถ้าผมดูนะครับอ่านจากแผนของโค้ชวังเนี่ยยกตัวอย่างเลยประจวบเนี่ยชัดเจนมากเหมือนว่าจะมีเรียกไป5คนแต่ก็ปล่อยมาก่อน3คนเช่นอิกลาสันหลนเจฮานาฟีมามะพันธมิตรประพันธ์พลเอกมณีกรแล้วก็อุสมาเทียงคามถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยเหมือนต่อพิฆาตจะปล่อยให้ก่อน3คนไปลองซ้อมกับทีมชาติว่าเข้าระบบไหมเพื่อรักษาสภาพร่างกายด้วยซึ่งผมว่าก็เดาไม่ยากนะครับเพราะตอนนี้พลเอกมณีกรเนี่ยปล่อยไม่ได้เพิ่งยิงล่าสุดแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยไม่ได้มีใช้งานหลังจากเสียคีรอนไปก็มีอุสมาเทียงคามอีกหนึ่งคนที่ไปสไลด์เจริญศักดิ์ฟาวแล้วเสียจุดโทษอันนี้ก็คงต้องอยู่ส่วนที่เหลือผมว่ามาได้หมดนะครับพันธมิตรเจฮานาฟีมามะที่อุ่นเครื่องดีเนี่ยก็จะได้พิสูจน์ในทีมชาติอย่างที่ผมบอกว่าเด็กคนนี้มีของและก็อีกลาสันหลนถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับประกอบจิ๊กซอว์ทั้ง 4-5 ทีมเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายนะครับโค้ชวังจะได้ squad เพิ่มด้วยส่วนชุดที่เหลือตัวหลักเนี่ยผมว่าหลังจบเกม31สิงหาคมจะตามไปทีมชาติก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะพวกนี้คือร่างกายมันดีอยู่แล้วมันมีเกมเล่นใส่แท็กติกก็ไม่น่าเข้าใจยากฟังแล้วเนี่ยค่อยสบายใจหน่อยนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่เฉยไม่ได้จริงๆมาเลเซียเนี่ยคู่แข่งร่วมสายตอนนี้เดินทางมาถึงไทยเรียบร้อยนะครับเก็บตัวล่วงหน้าในรายการนี้เลยเพราะพวกเขาซีเรียสมากจากการตกรอบแรกชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียที่เราคว้าอันดับ3เนี่ยทำมาเลบอกว่าครั้งนี้ต้องกู้หน้าให้ได้ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เป็นพวกไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงได้เลยมาซ้อมรวมตัวได้ล่วงหน้าแล้วก็เดินทางมาเลยคอมเมนต์ของแฟนบอลมาเลก็บอกเหมือนกันว่าก็มาเร็วได้นี่เพราะว่าไม่ใช่ตัวหลักของสโมสรไม่ใช่ชุดที่ดีสุดแต่อย่างน้อยผมว่าการได้ซ้อมอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็จะมีแนวทางในการพัฒนาแก้ไขให้มันดีกว่าที่เป็นอยู่ดังนั้นเราประมาทไม่ได้เลยนะครับเพราะเราไม่ได้รู้ข้อมูลของทีมพวกนี้มากมายโอเคนอกจากมาเลยังมีเลบานอนและก็มีมองโกเลียที่เราเจอทีไรในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเนี่ยหวังจะยิงเขาขาดเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับต้องมีอุปสรรคเช่นฝนตกลงมาหรือไปเจอเขาในการไปเยือนสนามก็ไม่ดีและปัจจัยที่น่ากลัวสุดคือเด็กชุดนี้เป็นชุดที่หัวเลี้ยวหัวต่อบางคนยังไม่เล่นตัวหลักของสโมสรมาตรฐานในการเล่นไม่ดีฟอร์มนัดดึงดีอีกนัดดึงแกว่งเลยเป็นงานท้าทายอีกครั้งหนึ่งของโค้ชวังธวัชชัยดรงอ่องตระกูลทั้งหมดนี้ครับคือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วย YouTube Subscribe ได้ Facebook นะครับกดติดตามมาได้เลยตอนนี้ก็ใกล้จะ 65,000 ผู้ติดตามแล้วแล้วก็ TikTok เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ